โอ้โหมาต้องมาต่อแถวนะคุณผู้ชม อันนี้เป็นต้มจืดค่ะ นี่เป็นกับข้าว น่ากินมากค่ะ อันนี้ขายมากี่ปีแล้วคะพี่
ประมาณอันนี้หนูต่อมาจากแม่ค่ะ
ค่ะ
ประมาณ8 ปีได้แล้วค่ะพอดี
8 ปี
ทำต่อมาจากแม่
อ๋อ
ที่กากหมูสอง
น่ากินมากค่ะ เป็ดใช่ไหมคะ
กะเพราเป็ด
น่ากินมาก โอ้ มาค่ะ อืม อร่อยอ่ะ โคตรฟินบรรยากาศริมทะเล สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Suthisa Channel นะคะบรรยากาศร้อนมากเลยค่ะคุณผู้ชมวันนี้ตักอยู่กันที่ร้านข้าวแกงนะคะต่อแถวต่อคิวเลยค่ะคุณผู้ชมอยู่ที่ตลาดหน้าศาลชลบุรีค่ะคุณผู้ชมมาครั้งแรกนะของกินที่นี่คือเยอะแยะมากๆเลยค่ะเดี๋ยววันนี้ตักจะพาไปชมร้านข้าวแกงต่อคิวดูสิคะคุณผู้ชม ลูกค้าคือแน่นร้านมากๆเลยนะคะ ต่อคิวต่อแถวซื้อเลยค่ะนี่ค่ะ ไปเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันนะคะเนี่ยลูกค้าเยอะมากๆเลย โอ้โหแถวยาวค่ะ
จีบปะครับมันร้อนเลย
อันนี้ลูกค้าต่อแถวนะคะอันนี้เป็นท้ายแถวนะคุณผู้ชม โอ้โห ไม่รู้จะยืนตรงไหนเลยนะคุณผู้ชมอยู่ท้ายนู่นนะคะหางแถว
จีบปะครับ
นี่นะคะ อันนี้เรามาในบรรยากาศในร้านแล้วนะคะ คือมาต้องมาต่อแถวนะคุณผู้ชม อันนี้เป็นต้มจืดค่ะ นี่เป็นกับข้าว น่ากินมากค่ะ มะระนะคะยัดไส้ค่ะ น่ากินมาก บรรยากาศนะคะ ทักว่าร้านนี้น่าจะเป็นร้านเด็ดแน่ๆนะคะต่อแถวเลยค่ะคุณผู้ชมดูดิ ต่อแถวซื้อเลย นี่กับข้าว2 4 6 8 10 12 14 16 18 19 20ประมาณ20อย่างได้นะคะ เดี๋ยวเราชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆนะคะคุณผู้ชม ลูกค้าเยอะจริงๆ นี่ของกินเขาเยอะนะ เนี่ยค่ะเดี๋ยวเราจะหาจุดยืนสักจุดนะคะคุณผู้ชม อันนี้มะระนะคะ ขายดีจริงๆค่ะ มีเป็ด มีโอ้มีหลากหลายเลยค่ะ คุณผู้ชมเลือกไม่ถูก ตลาดที่นี่ตักมาเป็นครั้งแรกนะคะคุณผู้ชม ก็ยังไม่รู้เลยนะคะ ว่ามีร้านไหนเด็ดๆบ้างนะ แต่ว่าตักเห็นร้านนี้คือต่อแถวต่อคิวนะคะ ต้องเด็ดแน่นอน มีปลาดุก เลือกไม่ถูกเลยค่ะกับข้าว อันนี้ผัดสะตอ ราคาเริ่มต้น50เหรอคะ ค่ะ หมูสะตอนะคะ น่ากินทุกเมนู ปลาดุกขายดีนะคะ มีแบบราดไหมคะพี่ พี่คะมีแบบราดใส่ถ้วยมีแบบไหม มีไหม
ไม่มีอะ
อ๋อไม่มีโอเค
อ๋อหยุดวันศุกร์นะครับ เปิดร้านกี่โมงพี่ที่นี่
4 โมง
อ๋อ พร้อมขาย4 โมงนะพี่เนาะอ๋อ
ลูกค้าเยอะมากค่ะ เดี๋ยวเราจะยืนอยู่ฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนู้นก็ลูกค้าต่อแถวนะคุณผู้ชม
เหลือแต่หมูได้นะ
อันนี้ชุดหนึ่งแล้วก็อีกชุดหนึ่งมะระกับหมูกระเทียม
โหขายดีมาก
250
ต่อต้องต่อฝั่งนู้นเลยครับพี่ อ๋ออันนี้ต่อนี้ได้เลยครับพี่
อ๋อ เติมกันเรื่อยๆค่ะ
อันนี้กับ
โอ้
และอีกชุดหนึ่งมะระกับ
ไม่รู้เมนูไหนเด็ดนะคุณผู้ชม
สแกนจ่าย
อันนี้อะไร
เท่าไหร่คะ
ผัดกระดูก น่ากินมากค่ะ
ลูกค้าเยอะมากนะครับ
เดี๋ยวเราชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆนะคะ ที่ร้านเปิด4 โมงเย็นนะคะ ไม่เกิน3 ทุ่มนะคะ สักว่าน่าจะหมดก่อนนะ ลูกค้าคือไหลมาต่อแถวนะคะ
ครบยังตรงเนี้ย เป็ดหมูป่าไก่ทับขิงหน่อไม้
มะระก็ขายดีค่ะ
ขายดีทุกเมนูนะครับ
อันนี้หมึกอะไร
เดี๋ยวเอามาละแยกใส่ถุง
อันนี้มาแกงอยู่ที่นี่เลยใช่ไหมพี่
บางอย่างก็ที่บ้านบางอย่าง
มะระที่50ใช่ไหมคะ
อ๋อ โอเค
เพราะว่ามาที่นี่ไม่ทัน
อ๋อไม่ทันนะพี่เนาะ
แล้วก็อะไรนะมาละสองนะ ของย่างค่ะ
อันนั้นอะไรไม่รู้นะคะคุณผู้ชม ปลาดุกค่ะ อันนี้หมดแล้วเหรอคะ หมดแล้ว
ปลาดุกขายดีนะครับ
เท่าไหร่คะ
200จ้า
แดงโซแก้วหนึ่ง
นี่อะไรจ้า เขียวหวานสอง กระดูกหมูหนึ่งแล้วก็ปลาหมึก เขียวหวานสอง
เขียวหวานค่ะ ราคาเริ่มต้นที่50 บาทนะคะ
นะคะระวังมะระร้อนนะจ๊ะ
50
อ้วนเหรออ้วน เอาย่างไหมคะ
อันนี้อะไรอะคะพี่
คั่วกลิ้งซี่โครงค่ะพี่
คั่วกลิ้งซี่โครง
220จ้านี่อะไรจ๊ะ
น่ากินมากเลยค่ะเมนูนี้ เขาเรียกอะไรอะคะพี่ปลาหมึก
หมึกยัดไส้ผัดกระเทียมค่ะ
หมึกยัดไส้ผัดกระเทียมหมูน่ากินมากค่ะ
ลุงเอาเป็ดอย่างเดียวนะวันนี้
ลูกค้าเยอะมากๆค่ะ
เดี๋ยวเราเขาให้นะ เดี๋ยวเราฝากให้ พี่อะไรคะ
สแกนได้ใช่ไหมคะเอา
ได้ค่ะ เอาหมูนี่ค่ะเอาเลยจ้า
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ค่ะ อันนั้นคือ หมูผัดสตอจ้ะ
แล้วก็เอาอันเนี้ยค่ะ แต่เอาแห้งๆนะคะ ไม่เอาน้ำ
อันนี้ขายมากี่ปีแล้วคะพี่
ประมาณอันนี้หนูต่อมาจากแม่ค่ะ
ค่ะ
ประมาณ8 ปีได้แล้วค่ะพอดี
8 ปี
ทำต่อมาจากแม่
อ๋อ
แล้วก็เอาอันเนี้ยค่ะ
พอนะคะหนึ่งถุง
เติมกันเรื่อยๆค่ะ
ค่ะ แล้วก็เอาต้มจืดมะระค่ะ
เจ๊ โอ้ยแค่นี้เองเหรอ เราเดินบ่อยก็ไม่ดีสั่งไว้นี่ไว้ให้
ทั้งหมดเท่าไหร่คะสแกน
ไม่มีเท่าไหร่แต่เงี้ย
ลูกค้าเยอะมากๆเลยค่ะ
เออ มันเป็นสอง
เท่าไหร่นะคะ
วันแล้วเนี่ย พรุ่งนี้
โอเคเรียบร้อยนะคะ
มาละถุงนึงนะ ผ่านมาละ
มะระขายดีมากๆค่ะ
ที่กากหมูสองนะคะ
แล้วก็อันนี้หนึ่ง
ของหมูย่างค่ะพอแทนมาน้อยค่ะ
ต้มมะระหนึ่ง
มะระก็ตัก50ใช่ไหมคะ
กรอกเขียวหวานนะคะ หน่อไม้หมูย่างมีค่ะ
เป็ดใช่ไหมคะ
กะเพราเป็ดสามอันแต่ได้มาละ
ให้เยอะค่ะ50บาทเยอะมากๆค่ะ ตอนนี้แถวยาวมากๆนะคะ
ข้าวมะระจ้าเดียวนะคะ
มะระค่ะต้มจืด
สมัครสองถุงข้างร้าน พี่เดินหน้าให้หนูนะคะ
หมูป่าค่ะ
140ขอมัสมั่นสองถุง อย่างเดียว เขียวหวาน
ตอนนี้หัวแถวยาวมากค่ะ ก็นี่เป็นหนึ่งร้านเด็ดนะคะ ที่ตลาดหน้าศาลชลบุรีค่ะคุณผู้ชมขายทุกวันนะคะ ตั้งแต่4 โมงเย็นนะคะ ไม่เกิน3 ทุ่ม เดี๋ยวเราไปหาที่ชิมกันค่ะคุณผู้ชม จ้ะคุณผู้ชมดูดิ <laughs> นะก็ใครที่มาชลบุรีนะคะ ก็อย่าลืมแวะร้านนี้ด้วยนะคุณผู้ชมเป็นข้าวแกงนะคะโหร้อนมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมนะคะ ก็ไว้พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจกับตักด้วยนะสำหรับใครที่มีร้านเด็ดนะคะ ก็คอมเมนต์กันได้ที่ใต้คลิปนะคะไปเดี๋ยวตักไปแล้วค่ะไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ คนเยอะมากได้แล้วนะคะ บรรยากาศมาริมทะเลดีกว่านะคะ นี่ตักเอาเมนูนี้มา อุ้ยดูดิมาเดี๋ยวตักจะราดให้ดูนะหมึกเป็นตัวแบบนี้เลย น่ากินมาก โอ้50 บาทค่ะ นี่น่ากินมากเลย โหน่ากิน โอ้ ยหอมกระเทียมมาก มาจ้ามาจ้ายั่วๆจ้าริมทะเล ขอราดน้ำอีกหน่อยนึง เดี๋ยวมันแค้นคอ <laughs> โอ้ ลมแรงมาก กลางถนน
กินในน้ำเลยปะล่ะ
<laughs> ตากล้องบอกให้ตักไปกินในน้ำ <laughs> หมดโปรแล้วนะคุณผู้ชมตากล้องบอกให้ตักไปกินในน้ำแล้วหนึ่งอ่ะนี่โอ้ย นะเรามาชิมกัน
มือเลยเดี๋ยวก็ร่วง
มือเลยใช่ไหม เดี๋ยวขอเอากระดูกออกก่อน ตวัดใส่หน้าแล้วหนึ่ง <laughs> ไปแล้ว <laughs> มาค่ะคุณผู้ชม หมึกทอดกระเทียมค่ะ นี่ใหญ่ๆจุกๆลมแรงช้อนก็จะปลิว มาค่ะ อร่อยอ่ะ โคตรฟินบรรยากาศริมทะเล หัวอร่อย อร่อยจริง ไม่แปลกที่ ลูกค้ายืนต่อแถว จะออกหวานนำ หวานนิดนึงดูดิปลาหมึก โว้ ลมพัดจะปลิว <laughs> โคตรฟินอ่ะ ยืนกินหมึกอยู่ริมทะเล <laughs> สามตัวจุกๆเนี่ย หัวดีอ่ะหิวข้าว หมึกตัวเดียวแบบ จุกไปเลย ลมแรงมาก อร่อยคุณผู้ชม อร่อยมาก กินหมึกริมทะเลบรรยากาศ ร้านวิว <laughs> ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ตักมาเที่ยวชลบุรีค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ จะไปตะลุยที่ไหนต่อ